ช่วงนี้ไปดูความพยายามของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ช่วยกันดูแลผืนป่าชุมชนบ้านวังไทรเนื้อที่เกือบ300ไร่ให้เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับจนล่าสุดตอนนี้ก็พร้อมที่จะพัฒนาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเดินป่าแล้วนะครับที่จะสามารถนำรายได้กลับเข้ามาในชุมชนแล้วก็ให้ผู้คนได้ร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ต่อไปคุณสนธยาแก้วขำมีรายละเอียดเรื่องนี้ครับ
เส้นทางท่องเที่ยวป่าชุมชนบ้านวังไทรตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มจากให้ผู้ที่ชื่นชอบการเดินป่าต้องนั่งรถพ่วงข้างของชาวบ้านออกจากจุดรวมพล ของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนต้นน้ำบ้านวังไทร ลัดเลาะไปตามถนนสายเล็กๆในหมู่บ้าน จากนั้นก็จะเดินเข้าสู่ป่าชุมชนบ้านวังไทร ซึ่งจุดเริ่มจากเวิ้งถ้ำที่สวยงามเปรียบเหมือนบานประตูเปิดเข้าสู่มิติแห่งผืนป่า แล้วค่อยเดินลัดเลาะไปตามพุ่มไม้โดยมีต้นไม้ขนาดใหญ่หลากหลายชนิดความสูงหลายสิบเมตรให้ร่มเงา แม้จะอยู่ในช่วงเที่ยงวันแต่เมื่ออยู่กลางผืนป่าชุมชนแล้วบรรยากาศโดยรอบจะร่มรื่นเย็นสบายเป็นอย่างมาก พี่ฉัตรชัยและพี่ขวัญซึ่งเป็นพรานนำทางและผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจะคอยบอกเล่าให้ข้อมูลความหลากหลายของระบบนิเวศ และการรวมตัวจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนซึ่งให้ความสำคัญการดูแลผืนป่าควบคู่ไปกับการส่งเสริมท่องเที่ยวเพื่อกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชน
เราทำจนมาถึงวันหนึ่งที่ไม่มีคนบุกรุกป่าของเราแล้วล่ะค่ะก็คิดว่าทำยังไงให้คนกับป่าเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็เลยจัดตั้งเป็นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนต้นน้ำบ้านวังไทรขึ้นเพื่อเป็นการทำเรื่องของการท่องเที่ยว เขาเรียกว่า คาร์บอนต่ำ นะคะโดยใช้ป่าที่เรามีเนี่ยค่ะ เป็นส่วนหลักในการทำเรื่องท่องเที่ยว โดยการจัดทำเป็นทริปเดินป่า
ปูห้วย รวมถึงสัตว์น้ำขนาดเล็ก ซ่อนตัวอยู่ใต้เศษซากใบไม้ในสายน้ำซึ่งมีพบเห็นตลอดเส้นทางการเดินป่าชุมชนบ้านวังไทร บ่งชี้ความสำคัญการคงอยู่ของผืนป่า เมื่อเดินลึกเข้าไปกลางผืนป่า นอกจากต้นไม้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วยังมีเวิ้งถ้ำภูเขาหินปูนซึ่งเป็นแหล่งซับน้ำจนกลายเป็นป่าต้นน้ำที่ชุมชนได้อาศัยพึ่งพา ชุมชนบ้านวังไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมกันดูแลรักษาผืนป่าจนมีความอุดมสมบูรณ์กลายเป็นป่าต้นน้ำที่เป็นพื้นที่ชีวิตเป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิตของประชาชนแล้วล่าสุดยังมีการจัดการป่าแห่งนี้ให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวกลายเป็นแหล่งรายได้ให้กับผู้คนครับ การดื่มน้ำจากเถาวัลย์เป็นการสาธิตการดำรงชีวิตในป่า ซึ่งทางพี่ฉัตรชัยที่เป็นพรานนำทางจะคอยบอกเล่าให้ได้เรียนรู้ โดยหลังจากใช้เวลาเดินทางอยู่เกือบ2 ชั่วโมง ก็มาถึงจุดแวะพัก ซึ่งพี่ฉัตรชัยและพี่ขวัญจะเตรียมเสบียงอาหารมื้อเที่ยง โดยเฉพาะการหลามข้าวห่อใบเร็ด ซึ่งเริ่มจากการไปจัดหากระบอกไม้ไผ่ การก่อไฟ รวมไปถึงการเก็บหาใบเร็ดมาใช้หลามข้าว
ตอนนี้กำลังทำข้าวหลามห่อใบเร็ด
ครับ
คือเวลาเรามาเดินป่าเนี่ยเราจะพาแต่ข้าวสารมา
ครับ
แล้วก็ ใช้วัสดุในป่าในการปรุงอาหาร
ครับ
ก็ อันนี้เป็นข้าวเจ้า แล้วก็ใส่ในใบเร็ด
ครับ
ใบเร็ดนี่เราพยายามใส่ ด้านหลังมัน ประมาณนี้ครับ
โอเค ถึงอันนี้ใช่เลยในอดีตป่าที่อุดมสมบูรณ์เปรียบเหมือนตู้กับข้าวของชุมชน
ตั้งไว้ก่อนครับ โรคดูไหมครับ
ในยามที่ต้องเดินป่าปู่ย่าตายายจะเตรียมเฉพาะข้าวสารติดตัวมาเท่านั้น แล้วค่อยไปเก็บหาพืชผักในผืนป่ามาเป็นอาหาร ซึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชนก็จะนำอาหารและพืชผักพื้นบ้านมาปรุงเพื่อรับรองนักท่องเที่ยว เช่นการหลามข้าวใบเร็ดรับประทานกับแกงคั่วไก่บ้านต้มกะทิผักเหมียงรวมไปถึงขนมหวานที่แปรรูปจากลูกชกซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นในป่าต้นน้ำของบ้านวังไทร
ใช้ใบเร็ดในการห่อเพื่อให้ข้าวมีรสมีกลิ่นหอม แล้วก็ มันจะมีเขาเรียกว่า สรรพคุณทางยาหน่อยๆ เพื่อสุขภาพ แล้วก็พอเราหลามเสร็จแล้วก็เราจะ เหมือนกับข้าวเราจะ เอากับข้าวที่แบบง่ายๆเป็น น้ำพริกหรือว่าเป็นปลากระป๋องประมาณนี้
ป่าชุมชนบ้านวังไทร มีเนื้อที่เกือบ300 ไร่ มีลักษณะทางกายภาพเป็นแอ่งกระทะกลางหุบเขา ได้รับการจัดตั้งเป็นป่าชุมชนตามแนวทางของกรมป่าไม้มากว่า 20 ปีแล้ว ซึ่งการประสานความร่วมมือกันระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ทำให้มีประสิทธิภาพในการดูแลผืนป่าให้ยั่งยืนมากขึ้น
สิ่งเดียวที่จะอนุรักษ์พื้นป่าได้ก็มาจากชุมชนเพราะชุมชนเห็นค่าของ ทรัพยากรป่าไม้เพราะชุมชนอยู่ข้างเคียงชุมชนช่วยดูแล ชุมชนช่วยอนุรักษ์ ชุมชนเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ที่มีอยู่ของตนเอง เพื่อจะให้ อนุรักษ์ไว้ให้กับรุ่นหลานต่อไปได้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ของชุมชนทั่วนะครับไม่ใช่ว่า ป่าชุมชนเฉพาะของวังไทรทั่วประเทศ
วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนต้นน้ำบ้านวังไทร ได้จัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสผืนป่าในเส้นทางที่ไม่ทรหดมากนักใน3รูปแบบ คือการเดินป่าครึ่งวัน การเดินป่า1วัน และเส้นทาง2วัน1คืนซึ่งมีการพักค้างแรมในป่าโดยมุ่งเน้นการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกกิจกรรม สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน
เอาเซลฟี่มาทางนี้